บริเวณทางด้านซ้ายมือเป็นบ่อน้ำที่ปูพลาสติกดำนี้เนื่องจากโครงสร้างดินไม่ดีทำให้ขุดบ่อและไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ กรมชลประทานจึงทดลองนำผ้าพลาสติกสีดำมาปูเพื่อแก้ปัญหา บริเวณทางด้านซ้ายมือนี้เป็นพลับพลาทรงงาช่างรอรับเสด็จครั้งที่ 4 เมื่อพุทธศักราช 2555 แต่พระองค์ทรงพระประชวรหนักจึงยกเลิกการเสด็จค่ะ ในพระพามีรูปพระองค์ทรงเสด็จมาที่นี่นะคะ ถัดมานะคะเป็นต้นมะดุกป่าที่พระองค์ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 และแนวหญ้าแฝกพระองค์ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 ค่ะ
แนวหญ้าแฝกด้วย
ก็จะมีกระท้อน มะม่วง ส้มโอ อินทผลัม แต่ก่อนนะคะใช้จอบขุดลงไปไม่ได้ ต้องใช้สว่านจึงใช้รถแทรกเตอร์เจาะลงไป นำดินเดิมออกใส่ดินดี และใช้ปุ๋ยหมักมาขุดหลุมค่ะ แล้วก็ปลูกพืชได้ค่ะ ถัดมานะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่ามีการปลูกหญ้าแฝกไว้ครึ่งวงกลม สามารถตัดใบมาคลุมต้นหญ้าแฝก สามารถตัดใบมาคลุมโคนต้นได้นะคะ เพื่อให้ดินชุ่มชื้นนะคะ บริเวณทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นการปลูกไม้ยืนต้นโตเร็วกับไม้ยืนต้นโตช้านะคะ เช่นมะขามป้อม สะเดา ขี้เหล็ก กระถิน แคฝรั่ง มะค่าเต้ บริเวณทางด้านขวามือถัดมานะคะ เป็นบ่อลูกรังเก่า แต่ทางโครงการจึงทำให้เป็นบ่อน้ำเพื่อกักเก็บน้ำได้เยอะในตลอดทั้งปีค่ะ ตอนนี้รถกำลังเข้าสู่อุโมงค์ต้นไม้หรืออุโมงค์ธรรมชาติ เมื่อป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ ดินก็เริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่าเริ่มกลับเข้ามาอยู่อาศัย แต่ไม่มีสัตว์ขนาดใหญ่ๆ เพราะเป็นป่ารุ่นใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา มีแต่สัตว์เล็กๆ เช่น นก งู ลิง แกะป่า กระรอก กระแต แย้
ว่าหลุมหญ้าแฝก ก็เขาบอกนี่ไง
ซ้ายมือถัดมานะคะ เป็นสวนไม้มงคลที่ใช้ในงานมงคลสมรส เช่น ดอกมะลิ ใบเงิน ใบทอง ใบหน้า ดอกรัก ดอกบานแม่โรยค่ะ ถัดมาเป็นซุ้มมิ่งมงคล
ไม้มงคล
ซุ้มมิ่งมงคลทำมาจากดอกเหลืองชวานะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่แปลงพืชไร่หรือพืชผักอินทรีย์ เช่น พริกจินดา มะเขือยาว มะเขือเปราะ พริกชี้ฟ้า ถั่วฝักยาว ชะอม ผักชีลาว เราจะปลูกสลับกับหญ้าแฝกนะคะ บริเวณทางด้านขวามือนะคะ เป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็น้ำซุปเปอร์พอดอนะคะ บริเวณสองข้างทางนี้นะคะ ทางโครงการสาธิตการปลูกผักในภาชนะ เช่น ขวด กระเบื้อง ยางล้อรถเก่าๆ บริเวณทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกนะคะ ทางโครงการนำกระเบื้องเก่ามาล้อมรอบ ขอไม่ให้ตัวเงินตัวทองเข้าไปกินปลานะคะ บริเวณทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปโครงการในสมัยอดีต เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2529 นะคะ ทางด้านขวามือนี้ก็เป็นรถแทรกเตอร์ที่เข้ามาในโครงการเป็นคันแรกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นงานวิชาการเกษตรเช่นกันนะคะ เราได้มีการปลูกมะขามเปรี้ยวนะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างโครงการ มีอายุทั้งหมด 34 ปีแล้วค่ะ ที่แปลงปลูกมะขามเปรี้ยวมีผู้มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะมากในตลอดทั้งปีค่ะ ถัดมานะคะเป็นงานส่งเสริมการเกษตร ปลูกมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เช่นมะม่วงแก้ว มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงฟ้าลั่น มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแก้มแดง ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อสร้างเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2528 ค่ะ